คุณตาระวัง
มึงขับรถโคตรเก่งเลยว่ะเพื่อนรัก
คุณตาระวัง คุณตาเป็นอะไรหรือเปล่าเจ็บตรงไหนไหมครับ เดินไหวไหมครับเดี๋ยวผมพาไปส่งโรงพยาบาลก่อนดีกว่า
ตาไม่เป็นอะไรหรอกพ่อหนุ่ม ไม่ต้องพาตาไปโรงพยาบาลหรอก ค่ารักษาพยาบาลมันแพงตอนเนี้ยตาก็จะรีบไปดูร้านก่อนนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่ารักษาผมจ่ายเองแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงร้านเดี๋ยวผมจะโทรบอกให้เพื่อนมาช่วยเฝ้าร้านไว้ก่อน ดีนะครับที่ผมจำทะเบียนมอเตอร์ไซค์คันที่ชนคุณตาแล้วหนีได้ผมจะโทรบอกให้เพื่อนคนหนึ่งสกัดจับมันไว้ก่อน
อ้าวพ่อหนุ่มเป็นตำรวจเหรอครับ
ใช่ครับผมเป็นตำรวจเดี๋ยวผมจะช่วยคุณตาเอง ฮัลโหลป๊อป เออมาช่วยเฝ้าร้านไว้หน่อยเว้ย เออขอบใจมาก ไปครับคุณตา
ฮัลโหลฟ้า มึงขับรถโคตรเก่งเลยว่ะเพื่อนรัก พลาดอีกนิดเดียว ตาคนนั้นได้เข้าโรงแน่เลย
เฮ้ย ถ้าเป็นแบบนั้นกูก็เข้าคุกเข้าตารางดีวะ
ตอนนี้ไอ้หนุ่มคนนั้นน่าจะกำลังพาตาไปโรงพยาบาล คราวนี้ร้านก็ไม่มีคนเฝ้า ทางสะดวกละครับ เออกูไม่คุยมึงแล้ว กูไปหยิบของในร้านดีกว่าแค่นี้แหละ
เออได้ได้เดี๋ยวกูรอมึงอยู่ข้างหน้าเสร็จแล้วก็รีบมา
เฮ้ย คุณทำอะไรน่ะ
เออ พอดีผมมาซื้อของนะครับมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
จะซื้อของแล้วทำไมหยิบของใส่กระเป๋าเป้ด้วย ทำไมไม่หยิบมาวางที่เคาน์เตอร์ก่อน ไหน ผมขอดูหน่อยว่าคุณหยิบอะไรไปบ้าง
เฮ้ย มึงไม่ใช่เจ้าของร้านอย่ามาเสือก กูโทรบอกตาแล้ว ตาบอกให้กูเข้ามาหยิบได้เลย แล้วค่อยมาจ่ายเงินทีหลัง
พอดีคุณตาเกิดอุบัติเหตุ แกเลยบอกให้ผมมาช่วยปิดร้านให้
มึงอยากมีปัญหาเหรอ
คุณตาครับ ไอ้นี่มันบอกว่าคุณตาให้มันมาเอาของที่ร้านไปก่อนแล้วจ่ายเงินที่หลังครับ
นี่ไอ้หัวขโมยเอาของกูขึ้นมาเลยนะ พวกเนี้ยภัยสังคมจริงๆเลยนะ
เดี๋ยวสิตา จะมากล่าวหากันแบบนี้ไม่ได้นะครับ ไหนล่ะหลักฐาน ผมบริสุทธิ์ ไม่ใช่โจรขโมยของอย่างที่ตากล่าวหาสักหน่อย แต่ถ้าตาไม่อยากขายของก็ไม่เป็นไร ผมไปซื้อที่อื่นก็ได้
เดี๋ยว ผมว่าก่อนที่คุณจะไปซื้อที่ร้านอื่นเอาของในเป้ขึ้นมาก่อนไหม นี่ไงหลักฐานน่ะ
งั้นเชิญคุณไปให้ปากคำที่สอนอก่อนดีกว่านะครับ
สอนออะไรทำไมต้องไปสอนอ เฮ้ยมึงทำไร ปล่อยนะเว้ยปล่อยกู ปล่อย ปล่อยสิวะ นิ่งไว้ บอกให้นิ่งไว้ไง
ไอ้ท็อป สวยแล้วคราวนี้ ดันไปเจอพลเมืองดีเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบเข้าให้
เชี่ยแล้ว ปลา
เพื่อนคุณได้สารภาพหมดแล้วว่าพวกคุณร่วมกันวางแผนเพื่อขโมยของในร้าน
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ฟ้า มึงดู ร้านนี้มีตาแก่คนเดียวดูแลร้านนี่วะ
ก็เห็นอยู่มึงจะบอกกูทำไม
เฮ้ยมานี่ กูมีแผน
อะไรของมึงวะ
เออ เดี๋ยวมึงรอตาข้ามถนน จากนั้น มึงก็ขับมอไซค์ไปเฉี่ยวตา
เอาไอ้นี่ อยู่ดีๆมันจะไปฆ่าตาทำไมวะ
เฮ้ย มึงฟังกูพูดให้จบก่อน กูก็แค่บอกให้มึงเฉี่ยวเฉยๆ จากนั้นพอมีพลเมืองดีพาตาไปโรงพยาบาล ทีนี้ร้านก็ไม่มีคนเฝ้า พวกกูก็สามารถเข้าไปกวาดของในร้านให้หมดเลย
เออว่ะ มึงก็คิดได้เนาะ
เป็นไง มึงเอาด้วยปะล่ะ
เอาดีวะเรื่องชั่วๆกูไม่พลาดอยู่แล้ว
ผู้วางแผนขี่รถชนคุณตา เพื่อที่จะขโมยของในร้านพวกมึงคิดได้ยังไงถ้าเรื่องนี้เกิดกับพ่อแม่พวกมึงพวกมึงจะรู้สึกยังไงชีวิตคนทั้งคนนะเว้ย
อย่างน้อยพวกมันก็คงหายซาบไปอีกนาน
อืม เนี่ยคุณตา นำบัตรผม ถ้าเกิดเรื่องอะไรเดือดร้อนคุณตาโทรผมได้เลยนะครับ พวกสองคน ยังยืนนิ่งอยู่ทำไมรีบขอโทษคุณตาสิเร็ว
ขอบใจมากนะพ่อหนุ่ม ตาไม่เป็นอะไรมากหรอก พ่อหนุ่มเป็นคนดี ที่ช่วยจับโจรสองคนนี้ให้
ผมยินดีมากที่ได้ช่วยเหลือประชาชนครับ พวกนายสองคน รีบขอโทษคุณตาสิ เร็ว
พวกมึงไม่มีปากหรือไงวะ คำว่าขอโทษมึงพูดยากนักหรือไงเร็ว
ขอโทษครับตา
ถ้างั้น พวกผมขอตัวก่อนนะครับตาสวัสดีครับ ไป